นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนคณิตศาสตร์เรื่อง วันและสัปดาห์ นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าหนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
มี 5 วัน
มี 6 วันมี6 วัน
มี 5 วันมาโรงเรียน
มี 6วันใช่ไหมก็วันอาทิตย์เราพักผ่อนนะวันเสาร์
5 วัน ว่าเรามาเรียนแค่ 5 วัน
เราก็ไปเที่ยวอ่ะวันเสาร์
ในสัปดาห์หนึ่งมี7วันนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนร้องเพลงก่อนนะคะ เดี๋ยวร้องตามครูนะคะ
ค่ะ
สัปดาห์หนึ่งมี7วัน
สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันจันทร์
วันจันทร์
วันอังคาร
วันอังคาร
วันพุธ
วันพุธ
พฤหัส
พฤหัส
ศุกร์
ศุกร์
เสาร์
เสาร์
สิ้นสุด
สิ้นสุด
โรงเรียน
โรงเรียน
เราหยุด
เราหยุด
พักผ่อน
พักผ่อน
2 วัน
2 วัน
เดี๋ยวร้องใหม่นะคะ สัปดาห์หนึ่งมี7วัน
สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ
วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ
พฤหัส ศุกร์ เสาร์ สิ้นสุด
พฤหัส ศุกร์ เสาร์ สิ้นสุด
โรงเรียนเราหยุดพักผ่อน2 วัน
โรงเรียนเราหยุดพักผ่อน2 วัน
เดี๋ยวต่อไปครูจะ ถามนักเรียนนะคะว่า ในหนึ่งสัปดาห์นั้นมีกี่วัน
7 วันนะคะ
ภายในหนึ่งสัปดาห์มี7วัน และวันแรกของสัปดาห์นั้นคือวันอะไรคะ
วันอาทิตย์
หรือว่าเป็นวันจันทร์แน่เลยวันจันทร์
วันจันทร์ใช่ไหม
คือวันอาทิตย์ค่ะ
ทำไมวันอาทิตย์
แล้ววันสุดท้ายของสัปดาห์ค่ะ
วันศุกร์
วันเสาร์ค่ะ
หนูตอบผิดหมดเลย
เดี๋ยวครูจะให้นักเรียน
ตอบแล้ว
จะถามนักเรียน แบบเลือกตัวแทนมาหนึ่งคนมาพูดว่านักเรียนชอบวันอะไรแล้วก็เพราะอะไร ใครจะอาสาออกมา น้องซีออกมานะคะ
ชอบวัน
ชอบวันอังคารสีชมพูค่ะ เพราะมันดูอ่อนโยนค่ะ
ชอบสีชมพูเหรอ
ใครอยากออกมาพูดดีไหมคะ น้องครีมค่ะ
หนูชอบวันศุกร์ค่ะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วได้อยู่บ้านค่ะ
เออ
หนูอยากตอบด้วยอ่ะ
น้องบอกมาตอบเลยค่ะ
หนูชอบวันพุธค่ะเพราะว่าเป็นวันเกิดของหนูแล้วก็หนูก็ชอบสีเขียวเลยค่ะ
ค่ะ
สี
ต่อไปเดี๋ยวครูจะ เขียนเดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันบอกว่า เขียนวัน แบบ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารอะไรเงี้ยแบบเขียนเรียงเดี๋ยวให้นักเรียนเขียนใส่ไว้ข้างหลัง
คำพูด
นักเรียนมีสมุดกันไหมเอ่ย
ครู เพื่อนหนูขโมยดินสอ
มีสมุดกันไหมคะ
ใส่อันนี้
เพื่อนจีขโมยของเราตลอดเลยอะ
มี
ไม่
แม่เธอไม่ซื้อให้เหรอ
ไม่เอาไปมีไม่มีดินสอ
โอ้
ดินสอ
เอามาหาเอาดินสอ
จบ อ๋อ อย่าขโมยสมุดเรานะถ้าแม่เธอไม่ซื้อเราจะฉีกให้
หนูลืมมาสมุดมา
ตัวแม่อะ ว่าแม่เขาอ่ะ
หนูลืมมาสมุด
เราฉีกให้ก็ได้
ครูจะตีไหม
เดี๋ยวค่อยเขียนด้วยกัน
น่าเอาอันนี้ก็ได้
อ้าว วันแรกคือวันอะไร
วันจันทร์วันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เดี๋ยวครูเขียนให้ก่อนเดี๋ยวค่อยเขียนนะคะ
วันอาทิตย์สี
แล้ววันที่สองวันอะไรคะ
วันจันทร์
วัน จันทร์
วันจันทร์สีอะไรคะ
วันจันทร์สีเหลืองค่ะ
ใครชอบสีเหลือง
สี
วัน
ใคร
ที่สามวันอะไรคะ
คุณที่ถามอะไร
วันอังคาร
วันอังคาร
เพื่อนเพื่อนบอกว่าเพื่อนชอบสีขี้ครู มีด้วยเหรอ
ไม่มีค่ะสีเขียว
สีชอบสีเขียว
บัวชอบมากกว่า
โอ้ยเพลงนี้เปล่านะ
วันที่สี่วันอะไรคะ
วันพุธ
วันพุธ
วันพุธสีเขียว
วันที่ห้า
วันพุธสีเขียว
วันพฤหัสห้ามสระผม
สระวันนี้เหรอคะ
ทำไมอ่ะ
ให้คุณครูอ่านไหมคะ
วันพฤหัสบดี
แต่มาเขาห้ามสระผม
แต่สระผมได้
เออแต่เราก็สาแม่เราสาให้
วันศุกร์
วันศุกร์กินข้าวสุก
วันศุกร์ก็ได้กลับบ้านแล้ว
วันศุกร์สุขสบายใจ
สบาย วันเสาร์จะได้กินแล้วเหรอ
วัน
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 เสาร์
เสาร์ดูการ์ตูนไง
เสาร์เหรอ อ๋อวันเสาร์ดูเจ็ดสีคอนเสิร์ต
เคยดูคอนเสิร์ต
ใช่
เราดูการ์ตูนนะ
บ้านเราไม่มีทีวีอ่ะ
เดี๋ยวให้กินเราก็ดูนะ
เราไม่ดูยกทีวี
ไม่ดูฟังวิทยุเอา
เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกรอบนึงนะคะ วัน หนึ่งวันอาทิตย์
หนึ่งวันอาทิตย์
สองวันจันทร์
สองวันจันทร์
สามวันอังคาร
สามวันอังคาร
สี่วันพุธ
สี่วันพุธ
ห้าวันพฤหัสบดี
ห้าวันพฤหัสบดี
หกวันศุกร์
หกวันศุกร์
เจ็ดวันเสาร์
เจ็ดวันเสาร์
เดี๋ยวครูจะมีสีแต่ละวันมาให้นักเรียน เดี๋ยวให้นักเรียนออกไปแปะก่อน นักเรียนรู้ไหมคะว่าวันอะไรเป็นสีอะไรบ้าง
ยังไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ ไม่
บอกมาไม่บอก
คุณครูไม่บอกเลยว่าสี
เดี๋ยวครูจะบอกก่อน
สำหรับวันอะไร
เดี๋ยว วันอาทิตย์สีแดง
วันอาทิตย์สีแดง
วันจันทร์สีเหลือง
วันจันทร์สีเหลือง
วันอังคารสีชมพู
วันอังคารสีชมพู
วันพุธสีเขียว
วันพุธสีเขียว
วันพฤหัสบดีสีส้ม
วันพฤหัสบดีสีส้ม
วันศุกร์สีฟ้า
วันศุกร์สีฟ้า
วันเสาร์สีม่วง
วันเสาร์สีม่วง
จำกันได้ยัง
จำได้แล้ว
ใครจำได้เลยใครจำได้บ้าง
หนูจำได้
เอาสีเขียวนะคะครู เดี๋ยวให้ออกมาทีละคนใครออกมาก่อน อ้าวเลือกไป
เอาสีนี้
หนูอยากได้สีม่วง
ตัวฉันอ่ะ
รอบเสียงไม่ได้ครู
หนูอยากได้สีม่วง
แปะตรงนี้แปะตรงนี้
เย้
เอาคนต่อมา
หนูอยากได้สี
สีค่ะครู
เฮ้ยเพื่อน
ค่ะ
ทำไมครูสูงวะนั่งได้สูงจังวะ
เสียงสูง เสียงสูง คิวฉัน
แม่จะไปซื้อให้
เอาคนต่อไปเนี่ย
หนูไหม หนู
สีค่ะ
หนูสีม่วง
เอาคนต่อมา สีชมพู
ใครยังไม่ได้
อ๋อแปะตรงนี้ก็ได้
แต่ตอนนี้
ไม่พอสีวันจันทร์
มันไม่มีมันไม่พอ
แย่งอ่ะ
คนต่อมาเลย
ตรงไหนอะคะคุณครู
แปะตรงนี้เลยก็ได้ เอาเสียแปะกัน เอาเพื่อนๆแปะถูกกันไหมเอ่ย
หกค่ะ
เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกรอบนึง วันอาทิตย์สี
แด
แดง
ง
วันจันทร์สี
เหลือง
วันอังคารสี
ชมพู
วันพุธสี
เขียว
วันพฤหัสบดีสี
ส้ม
วันศุกร์
สีฟ้า
วันเสาร์
สีม่วง
เดี๋ยว ก่อนทำแบบฝึกหัดเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันอีกรอบนึงยังจำกันได้ใช่ไหม
จำได้
จำได้อยู่ไหม
จำไม่ได้
ร้องให้ร้อง
เดี๋ยวครูร้องให้ฟังรอบนึง สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์สิ้นสุดโรงเรียนเราหยุดพักผ่อน2 วัน จำได้กันไหม
จำได้ค่ะ
เดี๋ยวมาร้องพร้อมกัน
สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธ
พฤหัสศุกร์เสาร์สิ้นสุดโรงเรียนเราหยุดพักผ่อน2 วัน เดี๋ยวพรุ่งนี้แบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำนะคะ เอาช่วยกันแต่ง
ได้ไหม
เนี่ยมีสีสวยด้วย
โอ้เพื่อน ก็อย่างนี้เองใช่ไหมคะ
ครูถ่ายไว้
วันนี้วันอะไรนะ
เอาทำกันได้หรือเปล่า
วันอะไร วันนี้วันอังคาร
อ๋อวันนี้วันอังคาร
วันนี้วันอะไร
เมื่อวันเป็นวันอะไร
ทำกันได้หรือเปล่า
เมื่อวานก็เป็น
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอังคาร
วันนี้วันอะไร วันนี้วัน
เมื่อวานวัน
วัน
อังคาร
อะไร
ก็วันจันทร์ไง
พรุ่งนี้วันอะไรนะ
ก็วันพุธหรือเปล่า
เมื่อวานวัน
เรา
อ่านได้หรือเปล่า
อาทิตย์พรุ่งนี้วันพุธ
เราว่าพรุ่งนี้เมื่อกี้เราบอก 5วันใช่ไหม
หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
มี
5วันใช่ไหมครู
หนึ่งสัปดาห์มี7 วันจ้า
นับดิบัว
อ๋อ
ลองนับ
7 วันจันทร์อังคารพุธ
นี่นับสีตามนี้ก็ได้ครูมี
อ๋อ
ให้ดูลองนับ
1 2 3 4 5 7ครับครู
หนึ่งสัปดาห์มี
ค่ะ
7วัน
หนึ่งสัปดาห์มี7วัน
เราต้องมาเรียน
มาโรงเรียน 5 วัน
ในหนึ่งสัปดาห์
วันจันทร์วัน
ใช่ไหม
เออพ่อกับแม่ชอบพาเราไปเที่ยวอ่ะวันอาทิตย์และวัน
อยากมา 2 วัน
ทำไมไม่มาโรงเรียน2
เสาร์
วันเนาะ
อยากมา 2วัน
เออ อืมใช่
ขี้เกียจมาโรงเรียน
5 วัน
ไม่ต้องมา 5 วันใช่ไหม
มาเรียน
ในหนึ่งสัปดาห์
มาโรงเรียนสองไม่มา
ใช่แล้วค่ะครู ไม่ต้องมาโรงเรียน5วัน เขียนชื่อไหมคะ
เขียนชื่อด้วยค่ะ
โนโน
ครูเขียนหน้านี้นะคะ
คุณครูแก่ข้างบนเลยนะ
เอาเขียนชื่อข้างบนเลยค่ะเขียนชื่อเล่นแล้วก็ค่ะ
ชื่อเล่นค่ะ น้องคุณครูหนู
ทำได้ไหมคุณพลอย
หนูไปไหน
ได้ค่ะ
บัวที่
อี
มีความสุขไหม
ที่ มีห้า
บัวอะไรมันไม่สวยเลยอะคุณดูสิ
ครูก็หนูอยู่
ครูคะ
อยู่ป
รออะไร
ฟิวชีใส่กางเก
อ่ะ
.1
ง
นั่งเงียบเลยอ่ะ
เออ
ฟิว
ฟิวเป็นอะไรฟิวปวดท้องเหรอ
ครูคะ ฟิวชีใส่กางเกง
ค่ะ
อ๋อไม่สบายมียามากินหรือเปล่า
กินแล้วค่ะ
ครูหนูเสร็จแล้ว
ไปแล้
เสร็จแล้วค่ะไหนดูหน่อย
ว
ไม่เหมือนกันเลย
หนูเขียนชื่อเล่นอย่างนี้เป็น
เดี๋ยว ให้ เพื่อน ตัวแทนสองคนออกมาเฉลยแบบฝึกหัดกัน มาเฉลยแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ เอาใครจะออกมา
พิมมี่ค่ะ
แล้วก็จีค่ะ
จีค่ะ3 คนดีกว่าบัวด้วยค่ะ เราทำถูก
เอาบัวด้วยก็ได้มาสามคนเลยก็ได้ช่วยกัน
หมดทุกคนเลยค่ะ
หมดทุกคนเลยค่ะครู
เราทำด้วยกันค่ะ
เอาหมดทุกคน
ไม่เอาค่ะ3 คนพอค่ะ
ช่วยกันนะครู
เราทำถูก
เอาออกมาสามคนก็ได้ออกมา
น้องคนแล้ว
อ้าวลืมบอก
ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งอ่านว่าวันนี้
วันนี้
เป็นวันอะไร
วัน อะไร หนูตอบว่าวันอังคา
นี่วันอังคาร
ร
วันอังคารถูกต้อง ข้อสองเมื่อวาน
เมื่อ วานเป็นวันอะไร
เมื่อวานวันจ
ตอบวันจันทร์
ันทร์วันจันทร์สีเหลือง
วันจันทร์ถูกต้อง พรุ่งนี้
พรุ่ง
พรุ่งนี้วันอะไร
เป็นวันอะไร
พรุ่งนี้วันพุธ
วัน พุธ
วันพุธ
วันพุธวันพุธสีเขียว
เย่
ข้อสี่
สัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
มี7 วัน
ข้อห้าในหนึ่งสัปดาห์นักเรียนต้องมาโรงเรียนกี่วันคะ
ต้องมา
5 วัน
5 วัน
วันจันทร์
วันอังคารวันพุธพฤหัสวันศุกร์ก็ศุกร์ไม่ใช่วันศุกร์ค่ะครู
อังคารวันพุธ หมายถึงวันจันทร์ถึงวันศุกร์คะ
บางวันถ้าหนูไม่สบายหนูก็ไม่มาโรงเรียน
ค่ะเดี๋ยวติดไข้เพื่อน แล้วข้อหกในหนึ่งสัปดาห์นักเรียนต้องมาโรงเรียนกี่วันไม่ต้องมา
มา
ไม่มา
โรงเรียนกี่วัน
ไม่มา 2
2 วันครูเพราะ
วันค่ะ
วันอะไรคะ
เขาไม่ไปเที่ยวค่ะ
วันเสาร์วันอาทิตย์หนูต้องนอนดู
วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
และ
หนู
การ์ตูน
นักเรียนต้องทำการบ้านด้วยนะคะอย่าลืม
จะดูการ์ตูนที่บ้าน
หนูก็ทำนะให้พ่อกับแม่ช่วย
ทำการบ้าน โอเคค่ะ ไปนั่งที่กันนะคะ เดี๋ยวเก็บใบงานส่งครู
ครั้งนี้ไม่ถ่ายแล้วจีชอบแม่
เดี๋ยวเรามา ก่อนจะหมดคาบเราร้องเพลงอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทวน ร้องพร้อมกันเลย
สัปดาห์หนึ่งมี7
สัปดาห์หนึ่ง
วัน
วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์สิ้นสุดโรงเรียน
วันอาทิตย์วันจันทร์วัน โรงเรียนเราหยุดพักผ่อน2 วัน
เดี๋ยวนี้ วันอาทิตย์
สีแดง
วันจันทร์
สีเหลือง
วันอังคาร
สีชมพู
วันพุธ
สีเขียว
วันพฤหัสบดี
สีส้ม
วันศุกร์
สีฟ้า
วันเสาร์
สีม่วง
เด็กๆเก่งกันมากเลย เอา หมดคาบแล้วนะคะเดี๋ยว เรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ
นักเรียนทำความเคารพ
นักเรียน
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ